วันเฮงได้คิวป้องกันแชมป์เพชรมณีผงาด ดับเบิลยู บี ซี เอเชียเสียตรังจับสองแชมป์โลกชาวไทย วันเฮงน็อกเอาท์ขึ้นชกอุ่นเครื่องดวลกันสนุกสี่ยกยืนยันความพร้อมของทั้งคู่ วางคิววันเฮงที่ยืนยันยังไม่แขวนนวมอย่างแน่นอน ป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี เดือนพฤศจิกายนนี้ในเมืองไทย จากนั้นเตรียมจัดน็อกเอาท์ป้องกันแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ต้นปีหน้านั่นเองที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาบริษัทเพชรยินดี boxing โปรโมชั่นจำกัดร่วมกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนจัดศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ซี เอเชียคู่เอกเพชรมณี ซี พี เอฟ รองแชมป์โลกอันดับที่สององค์กรมวยนานาชาติ ดับเบิลยู บี โอ ขึ้นชิงแชมป์สภามวยแห่งเอเชีย ดับเบิลยู บี ซี เอเชียรุ่นมินิมัมเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์โดยเพชรมณีไล่ถลุงเอาชนะน็อกแสนธนงต่อศิลาชัยในยกที่ห้าคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนอกจากนั้นในรายการเสียตังปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์เพชรยินดียังจัดการชกโชว์ยืนยันความพร้อมของสองแชมป์โลกชาวไทยรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์กำหนดสี่ยกระหว่างเจ้าน้อยวันเฮง ซี พี เอฟ แชมป์โลกของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี กับเจ้านูนน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ แชมป์โลกของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ทั้งคู่ดวลกันสนุกตลอดสี่ยกซึ่งเสียตรังเปิดเผยว่าการจัดชกอุ่นเครื่องชกจริงเพียงแต่ใส่เฮดการ์ดและไม่ตัดสินผลแพ้ชนะของสองแชมป์โลกในครั้งนี้เพื่อยืนยันความพร้อมของทั้งคู่ในการป้องกันแชมป์โลกไฟต่อไปสำหรับวันเฮงแชมป์โลกไร้พ่ายชนะรวดห้าสิบสี่ไฟน็อกสิบแปดไฟก็เป็นการสยบข่าวก่อนหน้านี้ว่าบาดเจ็บเรื้อรังอยากแขวนนวมด้วยการอุ่นเครื่องของเจ้าน้อยวันเฮงในครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าวันเฮงไม่มีแขวนนวมอย่างแน่นอนและสภาพร่างกายความพร้อมแล้วโดยวางคิวจะจัดวันเฮงป้องกันแชมป์โลกในเมืองไทยก่อนในเดือนพฤศจิกายนนี้จากนั้นจะจัดน็อกเอาท์ป้องกันแชมป์โลกในไทยเช่นกันในช่วงต้นปีหน้าโดยวันเฮงกล่าวว่ารักษาอาการบาดเจ็บจนหายและกลับมาฟิตซ้อมระยะหนึ่งแล้วครับสภาพร่างกายของผมสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่แขวนนวมครับขณะที่น็อกเอาท์เผยว่าผมดีใจที่ได้อุ่นเครื่องกับวันเฮงเพื่อนำข้อบกพร่องไปปรับปรุงแก้ไขและสภาพร่างกายของผมก็กลับมาพร้อมอีกครั้งหลังหยุดเป็นนานเนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า ส่วนผลการชกมวยคู่อุ่นเครื่องคู่อื่นๆก้องฟ้า ซี พี เอฟ ชนะคะแนนซากาเลียไมลี่จากเบลเยียมยอดมงคล ซี พี เอฟ ชนะน็อกเลมโบสิงห์มนัสศักดิ์ในยกที่สองนั่นเอง